เรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยวัยสามขวบนะคะคุณแม่เนี่ยเขาเชิญเพื่อนๆของลูก ยี่สิบเจ็ด คนอ่ะจะฉลองวันเกิดค่ะแต่ว่าไม่มีใครมาสักคนเลยหนูน้อยต้องนั่งฉลองวันเกิดคนเดียวจนคุณแม่เห็นแล้วก็รู้สึกจุกอกอะนะคะไม่มีใครมาวันเกิดลูกเลยค่ะต้องบอกว่าเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะเว็บไซต์ New York Post ค่ะเขาออกมาเผยเรื่องราวชวนช้ำของคุณบรีแอนนาสตรองค่ะคุณแม่วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพราะว่าเธอคนนี้ค่ะออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง TikTok แชร์ประสบการณ์ความเสียใจนะภายหลังจากที่เขาเนี่ยตั้งใจอยากจะจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวของเขาวัยสามขวบโดยมีการเชิญเด็กๆนะคะแล้วก็เพื่อนของลูกมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนแต่ปรากฏว่าพอถึงวันงานค่ะไม่มีใครมาแม้แต่คนเดียวเลยนะคะจากคลิปวิดีโอค่ะเขาก็นำเรื่องราวดังกล่าวมาแพร่มาเผยแพร่ใช่ไหมคะแสดงให้เห็นว่างานเลี้ยงวันเกิดของลูกสาวเขาเนี่ยก็คือบรีแอนนานะคะถูกเตรียมไว้เป็นอย่างดีมีการตกแต่งฉากผนังโต๊ะอะไรเรียบร้อยเลยจานอาหารแก้วน้ำสำหรับเด็กๆหลายคนที่ถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อยนะคะเธอมีการสั่งพิซซ่ามาเป็นอาหารออเดิร์ฟด้วยคุณผู้ชมทีนี้ค่ะ เค้กก็เตรียมไว้อะไรก็เตรียมไว้หมดละสั่งทำมาในธีมของแอนิเมชันสุดฮิตก็คือเด็กๆน่าจะชอบเลยค่ะ Frozen ข้อความในคลิปนะคะระบุว่าเราเชิญเด็ก ยี่สิบเจ็ด คนมาร่วมงานวันเกิดปีที่สามของเอเวอรี่แล้วก็ไม่มีเพื่อนของเธอสักคนที่มา ต่อมาค่ะในคลิปวิดีโอเนี่ยเผยให้เห็นว่าบรีแอนนานะคะนำกล่องพิซซ่าไปทิ้งถังขยะพร้อมกับข้อความค่ะบอกว่าเสียเงินและเสียเวลาตามมาด้วยนะคะภาพของหนูน้อยเอเวอรี่ที่น้องเนี่ยกำลังนั่งกินพิซซ่าคนเดียวที่เก้าอี้ค่ะฉลองวันเกิดตัวเองเพียงลำพังนะคะภาพที่เห็นเนี่ยเป็นใครก็บีบหัวใจจริงๆคุณผู้ชมคะบีบหัวใจของคนเป็นแม่ด้วยนะคะทำร้ายหัวใจของคนเป็นแม่มากๆเพราะว่าเห็นลูกแบบนั่งกินคนเดียวอ่ะอยากจะให้เพื่อนๆมาฉลองวันเกิดกับลูกแต่ไม่มีใครมาเลยอยากจะกลับบ้านไปกอดลูกสาวเดี๋ยวนั้นเลยนะคะภายหลังจากวิดีโอดังกล่าวถูกแชร์ออกไปค่ะก็ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากนะคะคนพากันเข้าไปดูมากกว่า เจ็ดจุดสอง ล้านครั้งค่ะหลายๆคนเนี่ยแสดงความเห็นอกเห็นใจนะคะโดยเฉพาะลูกสาวของเธอที่น้องเองก็ยังเป็นเด็กคุณผู้ชมคะอาจจะได้รับผลกระทบทางจิตใจบางก็บอกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยพาเที่ยวไปลูกสนุกไปพาเที่ยวพาเที่ยวแบบสนุกสนานกันเองก็ได้อะเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีให้กับลูกไง งานนี้ค่ะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานเลี้ยงวันเกิดมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมันก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนี่ยขอแค่เรามีความสุขในทุกๆวันก็พอบางคนก็มองแบบนี้นะคะทางนี้ค่ะบางส่วนเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมนะถึงไม่มีเด็กมาร่วมงานวันเกิดเลยสักคนบรีแอนนาค่ะผู้เป็นแม่นะคะก็เลยเข้าไปตอบคอมเมนต์บอกว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเธอได้มีการประกาศงานเลี้ยงวันเกิดผ่านทาง Facebook โดยได้มีการส่งคำเชิญไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนค่ะซึ่งก็มีครอบครัวของเพื่อนลูกทั้งหมด เจ็ด ครอบครัวนะคะตอบตกลงมาร่วมงานก่อนที่วันเช้าตรู่จู่ๆก็บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนใจไม่มาละก็เลยไม่มากันหมดเลยนั่นเองค่ะก็เลยเป็นเรื่องราวที่ สะเทือนใจนะคะ น้องก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็กินวันเกิดฉลองวันเกิดอยู่คนเดียวค่ะ แต่ว่าผู้เป็นแม่เขาเห็นแล้วเขาก็บีบหัวใจว่าเออทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ